แสบจัดแต่ต้องกัดฟันไว้ เสียใจกูเสียฟอร์มยังไม่พร้อมให้เธอไป ไอ้เพลงนี้นี่มันสุดยอดนะเนี่ยไอ้เพลงไอ้นายเนี่ยแสบจัดเนี่ยเพลงสนุกมากเลย ขยันปล่อยเพลงทำเพลงเอ้ยอ้าว
กลับมาแล้วครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูกทำไมกลับมาเร็ววันนี้
อ๋อพอดีในห้องเพื่อนแทงกันนะครับก็เลยต้องยกเลิกคลาสไป
นี่เล่นการพนันกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับแทงกัน
เฮ้ย
มันเรื่องใหญ่ก็เลย
ไปเล่นอะไรกันนะลูกจะพูดเอาดีๆที่เสียไปเท่าไหร่แล้วเราอะ
เออห้าร้อยครับ
น่า
<laughs> หลอกเล่นครับพ่อผมไม่ติดการพนันแล้ว
ไอ้โหพ่อ เออไปนะพักผ่อนก็ลูกดีจะกลับมาเร็ว
ครับพ่อ ครับ
เอ้าเป็นอะไรของมันวะ เออ จะเป็นอะไรของมันวะนี่แหละมันจะได้ ดูกันเพลินๆไป โหลวัดเออ อยู่บ้านอยู่บ้านนี่แหละเพื่อน ลูกเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนพอดีฮะ อะไรนะฮัลโหลได้ยินป่ะ ฮัลโหล วัดเอ้ยวัด ฮัลโหลเออได้ยินแล้ววันนี้โทรศัพท์ไปเลยไม่รู้มันจะจะช็อตช็อตช็อตเรื่อยเลยเออ พอดีเดี๋ยวแป๊บนึงวัดแป๊บนึงนะ ร้อนหน่อยแป๊บนึง
ลุงวัดนะพ่อ
ลุงวัดลุงวัดเออใช่ใช่อยู่อยู่ อยู่ทำไมมันเหมือนไม่หมุนว่าข้างในอ่ะเอออยู่อยู่นี่แหละ เออ อ้าวโอเค ทุกอย่างสมบูรณ์ เออเออ ได้เพื่อนบ๊ายบายใช่ไหมล่ะได้ได้เออจากกันให้เออแค่นี้เลยเพื่อนเออเจอกันเจอกัน อู้ แสบมือพักนี้
พ่อ
ว่าไง
ทำอะไรอะพ่อ
ทำอะไรลูก
ก็หนูเห็นพ่อตบนู่นตบนี่ตบนั่นไปทั่วเลยอะพ่อทำทำไมครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไอ้ของพวกนี้มันก็แปลกนะถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยตบไปก่อน
ตบไปก่อน
เออพอตบปุ๊บมันจะใช้ได้ทันทีเลย
ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็ให้ตบไปก่อนอย่างนี้เหรอพ่อ
ใช่ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแหละดูว่ามันดูท่ามันจะเหมือนจะพังไม่พังเนี่ยตบไปก่อนเดี๋ยวมันก็หาย
ได้จ้ะพ่อตัวเองเป็นไรอะ
ไม่รู้
ตัวเองเอาดีๆ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ
เลือกเองนะ
เรื่องอะไร
พ่อจ๋าในที่สุดหนูก็จะได้ใช้วิชาที่พ่อสอนแล้ว ตัวเองไม่รู้เป็นอะไรใช่ไหมขอโทษนะตัวเอง
อย่า
จำไว้ ทีหลังเนี่ยอย่าลงมือกับผู้หญิง แล้วเวลาบอกไม่รู้ให้ตบเนี่ย เอาไว้ใช้แค่กับของไม่ใช่ใช้กับแฟนไอ้โง่
Baby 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 กินข้าวไหม baby อุ้ยน่ารักว่ะ baby
อืมนี่แก อันนั้นคือฮามากเลยคลิปนั้นนะฉันเคยดูแล้วแกลองเปิดดูสิฮามากเลยเปิดอืมต้องดู
หรอ อ๋อเดี๋ยวดูก่อน
เห็นไหมตลกจริง
<laughs> เออ
นี่แกกดกดไลค์ด้วยสิเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจกดไลค์ด้วยเออเวลาเห็นคลิปตลกอ่ะ
อ๋อกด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 เออ ไม่เห็นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวฮีโร่แกลองเล่นให้มันเป็นหน่อยสิวะ
จริงดิ
เออแต่เขาไม่ใช่นี่ตัวฮีโร่แกต้องทำให้มันเออนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้กด
อันไหนอันไหนอันไหน อ๋อโอเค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 
กดใจสิเออเติมหน่อยเติมเออเดินตรงไปสิวะเดินตรงไปสิวะ
ก็ตรงแล้วไง
เอาแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยเฟรมออกเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วบดเออเออ เอาตายเลยอะโมทำไมแกเล่นไม่เป็นเลยวะ
นี่ฉันว่าฉันเล่นเก่งแล้วนะ
ก็มันตายอะไอโม
โอ๊ยอุ๊ย
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว่าไงตัวเอง
สวัสดีเธออยู่ไหนอะ
อืมอยู่ร้านชักลิ้นล่ะ
ก้อยว่าไง
เป็นไงบ้างอะ
ไปเตะบอลมาเหนื่อยอะเด
เดี๋ยวนะตัวเองแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาโทรกลับ
ทำไมวางเร็ว
อะไรของแกวะก้อย
อะไรอะ
ก็ฉันทำอะไรเล่นอะไรแกก็มาดูด้วยโทรศัพท์แกอยู่ไหน
แบตหมดชาร์จอยู่ที่ที่ห้อง
ฉันว่าละ
ก็มันไม่มีอะไรทำมาเอโม นั่งเฉยๆมันแบบประสาทจะกินน่ะอยากเล่นโทรศัพท์
นี่แหละคนสมัยเนี่ยขาดโทรศัพท์ไม่ได้เลย
ก็มันจริงอะมันน่าเบื่อจะตายเนี่ยนั่งเนี่ยทั้งนั่งทำไม
มันคือใคร มันคือใคร
เบบีแป๊บนึงเบบีเกิดอะไรขึ้น
มึงไม่ต้องมาบีกับกูเลยมันคือใคร
ใครคือใครอะไรอธิบายสิ
แม่งทำมันไม่รู้ไม่ชี้ ข้าหนังขาเขา
เรื่องอะไรไม่เข้าใจเลย
คนที่มาทักจีบตัวเองไง
ฮะ
นี่ไงโทรศัพท์ตัวเอง
มันบอกว่าไงอ่ะ
เขานั่งดูทีวีอยู่เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ตัวเองดังขึ้นมาติ้งนองติ้งนองเขาก็เดินไปดูพอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามือนี่สั่นเลยมีคนส่งข้อความมาจีบตัวเอง จีบว่า
ว่า
beautiful
มีคนพิมพ์มาหา
มันคือใคร
มีคนพิมพ์หา beautiful อุ้ยตัวเอง
ใครอ่ะ
beautiful เลยเหรอ
beautiful มันคือใคร
ไม่รู้ไง
มีชู้เหรอมีชู้เหรอ
ตัวเองใจเย็นนะใจเย็นนะเขาขอเขาขอ
ใจยงใจเย็นอะไรล่ะฮะ น้องแฟนพี่มันมีชู้แฟนพี่มีคนอื่นมีคนอื่นมาจีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะพี่
ใครจะใจเย็นไหวอะฮะดู ดู หลักฐานอยู่นี่ ฮัลโหล ไอ้เซมเบ้เหรอ
ไหน
มึงเรียกรุ่นน้องเนี่ยมาให้หมดทั้งชมรมเลยนะ กูเอามากระทืบแม่งเลยแม่งมีเรื่องแล้วเอามาร้อยกว่าคนเลย ตัวเองตีเขาทำไมอ่ะ
พิมพ์มาว่าอะไรนะ
มีคนมาจีบตัวเองไง พิมพ์มาว่า beautiful
พิมพ์มาว่า beautiful
ใช่ beautiful
มึงอ่านมันเขียนว่า battery full battery full battery full แปลว่าอะไร มึงจบมึงจบที่ไหนมาเนี่ยฮะ
beautiful ก็ทักมาจีบไง beautiful
battery full อังกฤษ sec ไหนตัวเอง
เขา drop ไว้อยู่อ่ะยังไม่ได้เรียน
มันจีบตรงไหนมันบอกแบตเต็ม battery full แล้วตะกี้เขาไปบอกเขาว่าอะไร
ก็เรียกพวกมากระทืบไง
กระทืบใคร
กระทืบคนที่ส่งข้อความมาจีบเธอก
ระทืบมึงเนี่ย โทรกลับไปบอกเลยว่าตัวเองโง่เองเดี๋ยวนี้เลย
ไม่โทร เสียระบบ
หรือมึงจะเสียกู
โอ้โทรก็ได้
รอฟังจะสารภาพอะไรบอก
เฮ้ยไอ้เม่เหรอ เฮ้ยไม่ต้องเลยเว้ยกูแม่งคนเดียวกูเอาอยู่เลย
คนเดียวอะไร
อย่านี่เดี๋ยวมันได้ยินเสียง เออคนเดียวเว้ยแม่งเอาอยู่เลยกูเอาถาดแม่งปาใส่หัวแม่งเลย โอเคโอเคแค่นี้แหละแค่
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ยไอ้กัสได้ข่าวดูดวงแม่นเหรอวะ
ก็พอศึกษามาบ้าง
บ้านบ้านมึงมียานหรือว่ามีอะไรบ้าง
นี่กูไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวมียาน
ไม่ใช่ยานพิเศษเอออะไรอย่างเงี้ยบ้านมึงมีเหรอ
มึงดูใครมาบ้างแล้ววะ
นัชชัดอะเคยดูปะล่ะ
อ๋อเหรอเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเปิดตัวแบบแฟนใหม่เขาตอนไหนก็ไม่รู้
จากจากที่ดูมาเดาว่าเปิดไหม
ดู
ดูให้กูดีกว่า ว่าอารัชพรมีคนคุยอย่าง
เลยดูเลยดูเลย
อุ้ยน้องคน
กูยังอยากรู้เรื่องแรกอยู่เลย ตอบไปทีละเรื่อง
กูพูดได้ไหมล่ะ
มันแปลกๆว่ะบรรยากาศมันเอามามา
อุ้ยอุ้ยน่าขัดเลยอะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
ค่ะ
เสียงดังโหวกเวกและโวยวายมากๆจนถึงโรงอาหารเลยค่ะ ไม่อยากจะพูดเลยนะทำไมเรียนไม่เก่งกันเลย
แรงไปป่ะครับ
ครูพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่าผลการสอบของพวกเธอทั้งห้องสอบตกค่ะยกห้องเลย
เป็นไปได้ไงคะพวกเราตั้งใจกันมากเลยนะคะ
จริงค่ะพวกเราอ่านหนังสือกันเยอะมากเลยนะคะ
เอางี้คือยังไงสอบตกอ่ะมันต้องมีสอบซ่อมใช่ไหมครับเราซ่อมกันยังไงดีครับครู
ใครอยากซ่อมยกมือ
อุ้ยไม่อยากตก
ให้ซ่อม
เย้
แต่ต้องช่วยกันตอบถ้าตอบผ่านปุ๊บก็ผ่านยกห้อง
อุ้ย
เราทำได้ไหม
แสดงว่าจะทำข้อสอบเหรอคะหรือว่า
อันนี้เป็นข้อสอบแบบทดสอบไหวพริบร่วมกันทั้งห้อง แค่ตอบได้
เรื่องไหวพริบ
ตอบได้หนึ่งเนี่ยคือผ่านเลยอะ
แสดงว่านี่คือคุณเป็นสีมีเกมมาเล่นเหรอคะ
เล่นเกมคือทาย
ทายอะไรคะครู
อะไรอะโอ้
เงาทายเงาทายเงา นายนิกกี้เงาคืออะไร
เงาคือการที่เราอยู่คนเดียวไม่มีใครคบแล้วก็ปีก
อันนั้นเหงา อันนั้นเหงา
เหงา
อ่ะฟังครูนะทายเงาว่าภาพที่ลูกเห็นเนี่ยคือรูปอาชีพอะไรแค่ลูกตอบเงาเดียวผ่านครูจบเลย
โอเค
ได้รูปที่หนึ่ง
ไม่ยาก
โอ้ยง่ายมาก
ง่ายเลยใครตอบสิตอบสักคนสิฉันฉันมือถือมาอย่างนี้นักร้องค่ะ
น่าจะเป็นแบบประมาณแบบแรปเปอร์ค่ะ แรปเปอร์หรือเปล่ามีหมวก
เป็นพวกท่าลีลา
นักร้อง แรปเปอร์
ใช่
นักร้องแรปเปอร์ยกมือ
แรปเปอร์
และคำตอบคือรปภรปภ
เฮ้ย
นี่อะไรนี่อะไร
ไม่เหรอคะ
นี่อะไร
ไม่เหรอ
ไฟสายไฟสายไฟสาย
ไฟฉาย
ไฟฉายแล้ว
นี่ไม่ได้โยกเหรอฮะไม่ได้โยก
มือมือมือ ยุพี่ยุพี่ยุพี่
ชี้
ชี้ยุพี่ คนอีสานกูเห็นแค่มือกูก็รู้เลยภาพต่อไป
เฮ้ยใครตอบใครตอบ
อันนี้ใครก็ได้
อันนี้ง่ายมากเลยค่ะใส่หมวกแบบนี้แล้วก็ถือน่องไก่แบบนี้เป็นเชฟแน่นอนค่ะ
เชฟอย่างนี้ต้องเชฟ
นี่หมวกนะ
ถูก
ใช่ค่ะ
เก่ง
นี่น่องไก่นะ
ใช่น้องไก่
และคำตอบนั่นก็คือหมอลำค่ะหมอลำค่ะ
เป็นหมอลำได้ยังไงก็หมวกคนทรงนั้น
นี่
ต้องเป็นเชฟชัดๆ
คนนี้น่าจะเป็นแอนอรดีเนี่ย
ดูดูแบบนี้ไม่ใช่แอนอรดีค่ะ
ค่ะ
อาภพรค่ะ
ภาพต่อไปค่ะ
ต่อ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 
ใครก็ได้ตอบ
อุ้ยอุ้ยหนูหนูหนู
พันนี่คือความหวังของห้องเรา
พันพันเราผ่านแน่นอน
นักบาสค่ะนักบาส
อะไรนะ
นักบาสแป๊บนึงพัด
บาสได้ไง
บาสอะไรเนี่ย
นักเทนนิสหรือเปล่ามีไม้มีลูกนะ
เอาก็พวกมึงตอบตรงอ่ะมันยังไม่ตรงเลยก็ตอบแหวกไง
ต้องฉีก
เออต้องฉีก
ฟังเขาหัดฟังเขาบ้างนี่
นักบาสค่ะครู
นักบาสคนละอาณาเขตเลยค่ะ
ได้ยังไง
เชฟค่ะเชฟค่ะ
ว้าว
อันนั้นมะนาว
นี่ไงเห็นไหมล่ะกระทะมะนาวปะล่ะเชฟที่อยู่ร้านตัวเองน่ะใส่แบบไหนเขาก็ใส่ของเขาเอง
อ๋อเจ้าของร้านน่ะทำอะไรก็ได้
เขาใส่แล้วก็ได้ ภาพนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ยากนี่นี่ว่าง่ายนี่ว่าง่าย
มันอย่างนี้ไง
มึงเลยอาชีพของไปในอนาคตค่ะขอตอบค่ะ
ทำไม
นักมวย
อีก้อย
มึงดูแขนมึงขาล่ำ
มึงบ้าปะเนี่ย
มึงล่ำมาก
มึงอ๋อไม่ใช่ขอโทษ เธออย่าทะเลาะกันสิกูเลยเถอะ
เขาว่าหนูแบบล่ำ
เอาหยอกค่ะนักมวยนะ
นักมวยก็นักมวยค่ะ
นักมวยไหม
นักมวยครับ
ชาวประมงชาวประมงค่ะ
อะไรอ่ะ
มีหอยมีปลา ไหน
อ๋อเขาเขาเขาถือเหรอคะ
นี่ไงลูกเหมือนไหมล่ะ
ปลาแล้วก็มีก้ามปู
กล้ามปูใหญ่มากอ่ะ
สุดท้ายแล้วนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยพวกเราเอาเอาเอา
เฮ้ยข้อนี้ต้องถูก
ห้าสี่สาม
ฉันตอบเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆแน่ใจนะ
ฉีกนะบุ๊กนะถ้าเธอตอบผิดฉันจะเลิกกับเธอ
เราคบกันตอนไหนวะ
คบกันก้อยไม่รู้
ทำไมก้อยต้องรู้ด้วยเพราะก้อยก็คบกับบอลอยู่
เอ้าเป็นไงเอาหัว
กูยังไม่รู้เลย
เห็นไหมล่ะ
หนูขอตอบเลยค่ะ
ตอบว่า
ดีเจเปิดแผ่นค่ะ
มึงบ้าหรือเปล่ามึงเอาอะไรคิดเนี่ยฮะ
กูว่ามันใช่ไว้แบบ อย่างนี้แบบ
ให้เวลา
แดนเซอร์อย่างนี้ก็บัลเล่หรือไม่ก็แดนเซอร์หรือเปล่า
เออมันเป็นกระโปรงบ้างใช่ไหมไม่รู้เราก็ต้องลองดูปะวะเราก็ต้องลองดูอ่ะ
ตอบไปเลย ถ้าภาพนี้นะ มันผิด
จบเลย
ครูก็จะรีบวิ่งออกไปครูรับไม่ได้พวกเธอซ้ำชั้นค่ะ แต่ถ้ามันถูกครูก็จะรีบวิ่งออกไป
ทำไมคะ
รีบไปบอกผอ.ว่าเขาเก่งยกห้อง แล้วครูจะรีบโทรศัพท์ไปที่ ศูนย์ สอง แปด สาม สาม สองพัน ไปสมัครที่ workpoint เจนวิทย์อาชียพันธ์ใหม่
เฮ้ย แค่หนูตอบภาพนี้ได้นะคะเนี่ย
เออ
หนูต้องไปออกรายการเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ไงตอบว่า
ดีเจเปิดแผ่นค่ะ
ตกแน่เลย
จบแล้วจบ
เป็นคำตอบ
จบจบแล้วจบแล้วตกยกห้อง
ก็ลอง
เป็นคำตอบถูกต้องถูกต้อง
ให้หนูยังตกใจเลย เห็นไหมมันเป็น feel อย่างเงี้ยเออนี่คิดอยู่
เพราะฉะนั้นแล้ว ผ่านยกห้องค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนสายคุณเอ๋ยที่เป็นโปรดิวเซอร์นะคะคุณเอ๋ยอาชญาพันธ์ใหม่ค่ะใช่ใช่ค่ะตลกค่ะสมัครหนึ่งห้องเลยค่ะ
เราจะได้ไปเจนวิทย์เหรอซีซั่นใหม่เนี่ยนะ ตอบถูกแค่ภาพเดียวนี่นะ
ก็ดีแล้วไหมล่ะ
อย่าดูถูกสติปัญญาตัวเองสิวะ
โอ้ยแรงแรงแรงปากมึงอะแรงมากเหม็นมาก
ค่ะแม่ นาเขามารับแล้วค่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ นะ นะมองอะไรอย่านะอย่านะหนูเทควันโดสายดำนะ
อย่าไปคิดอะไรอย่างนั้น โธ่ที่น้ามองเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกก็รับหนูมาตั้งแต่เด็กจนหนูโตขนาดนี้แล้ว บอกตรงนะ หน้าหนูยังเหมือนเดิมเหมือนตอนเด็กไม่มีผิดเลย
บ้านาก็
นี่ถามจริงมีเคล็ดลับอะไรบ้างหรือเปล่า บอกน้าบ้างสิทุกวันนี้ส่องกระจกนะไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเลยเห็นตัวเองยังอายุเจ็ดสิบแปดสิบเหี่ยวรอยย่นเต็มไปหมด
นาก็หัดทาครีมดิ
ทาครีมครีมอะไร
นี่ไงทาปุ๊บลดสิวหน้าเต่งเลยเหมือนลดอายุเลยด้วยถ้าทาแล้วไม่มีคนทักว่าหน้าอ่อนอ่ะหนูให้นาโพสด่าประจานหนูได้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวมากนะ มันสามารถทาได้เลยไหม
ทาเลยนะเอาเลย เยอะๆเลยนั่นแหละเนี่ย
ทั่วไหม
ทั่วแล้ว
ได้แล้ว ทำไมมันรู้สึกแบบยุบยิบยุบยิบเหมือนมีแบบอะไรฉ่ำๆอะไรเงี้ย
มันกำลังจะเห็นผลไง หน้ากำลังจะอ่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอแวะปั๊มหน่อยนะพอดีว่าเหมือนน้ำมันเหลือน้อยแหละ
จอดเลยครับพี่จอดเลยครับ โอ้โหนี่รถต้องไปเช็คเบรกมาพี่เบรกไม่ค่อยอยู่เลย
มันมันมันคอยจะไหลไปนะฮะผมพยายามจะเบรกอยู่สวัสดีครับผม
ครับพี่ สวัสดีครับพี่เติมอะไรครับ
เติมตังค์ครับ
แล้วพี่มาแวะปั๊มทำไมครับเนี่ย
ก็มาแวะปั๊มก็ต้องเติมน้ำมันสิครับพนม
เอาก็ใช่นะส
เอิ อหยอกเล่นเห็นถามก็เออเห็นอารมณ์ดีๆ
เท่าไหร่ครับ
สักพันหนึ่งแล้วกัน
โหไม่น่าเชื่อพันปีเลยเหรอพี่
เดี๋ยว เอ็งพูดถึงเรื่องอะไรวะ
ผมถามอายุพี่ครับ
เอ้าเฮียมึงไม่ได้คุยเรื่องน้ำมันกับพี่เหรอ
<laughs> ก็แวะก็คุยจิปาถะบ้าง
โอ้ยดูน้องว่างงานเนาะ
<laughs>
อายุพี่อะสี่สิบห้า
อ๋อ
เออแต่วันนี้พี่มาเติมน้ำมันน่ะเอาเป็นว่าเต็มถังแล้วกันเท่าไหร่ก็เท่านั้น
โอเคครับพี่ ได้ครับพี่
หล่อนะมึงเป็นเด็กปั๊มได้ไงวะ เนอะ ร่างก็ดี รูปร่างมันเหมือนนักร้องคนหนึ่งอะไอ้ชอบเสียงวักว้ากัน
เปิดถังไหมครับพี่
อะไรวะ
เปิดถังเปิดถังเนี่ย
อ๋ออุ้ยไปตั้งนานยังไม่ได้เติมอีกเหรอ ไม่ยืนทำอะไรวะ เท่าไหร่
เรียบร้อยนะครับพี่
เท่าไหร่น้อง
พันหนึ่งครับ
ได้พี่เอาให้
เฮ้ยพี่ หน้าอ่อนนะเนี่ย
สุดยอดเลยวะ
บอกแล้วเห็นไหมนะ
เฮ้ยพูดจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
พูดจริงสิพี่ผมจะล้อเล่นทำไมอะหน้าพี่นี่ยังอ่อนเลย อันนี้อันนี้ผมถามจริงพี่ไปทำอะไรมาหน้าอ่อนขนาดนี้เนี่ย
มัน มันเป็นความลับอะน้องพี่บอกเองไป คง ลำบากนะคนเองเองคงไม่เข้าใจหรอก <laughs> เอาว่าเป็นความลับสำหรับพี่แล้วกันนะอย่าไปสนใจมันอะไรที่มันดีพี่ก็อยากเก็บไว้ว่ะ โคตรได้ผล เท่าไหร่นะ
พันหนึ่งครับพี่
พี่ให้พันห้าว่ะ
เฮ้ยพันห้าเลยเหรอพี่
ตีบตีบตีบ
ทำไมใจดีจัง
เออพี่เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วพี่ชอบเปย์คนนานๆทีมันจะมีคนบอกว่าพี่หน้าอ่อนสักที
แล้วพี่ไม่เติมหน่อยเหรอ
เติมทำไมวะก็เพิ่งเติมมาเมื่อกี้เองเต็มถังไปแล้วไอ้บ้าเติมก็ล้นถังก็ดิเอ้ยเอาเป็นว่าพี่ไปก่อนพี่รีบไปส่งน้องเขาเดี๋ยววันหลังพี่มาเติมใหม่อย่าใช้คำว่าวันหลังกูจะมาที่นี่ทุกวัน ทุกวันโชคดีน้องไปก่อนแล้ว น้าเหมาเลยหนึ่งเข่ง
ขอบคุณค่ะ
จัดมาให้น้าเลย
ได้เลยค่ะ
โอ้โหของดีแบบนี้ไม่บอกน้าตั้งนานแล้ว
ก็เดี๋ยวหนูให้หมดเข่งเลย
เฮ้ยพี่เฮ้ย เฮ้ยอะไรของเขาวะก็บอกอยู่ว่าหน้าอ่อนแล้วไม่ใช่แค่หน้าอ่อนด้วยนะหลังก็อ่อนหลังก็อ่อนนี่เกือบแบนแล้วเนี่ยขับไปแบบนี้นี่ยางแบนอันตรายจะตายมันไม่ฟังกันบ้างเลยวะเฮ้ยอ้าว เอาโถ่เฮ้ยพูดไม่ทันขาดคำคว่ำซะแล้ว
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ฮัลโหลไอ้ก้าว เปิดบาร์รอไว้เลยนะเพื่อน เดี๋ยววอร์มคอรอเลย โอ้โห รับรองคืนนี้ เมายับเทเหล้าให้เลยถ้ามา อยากเมาแล้วว่ะเพื่อน เออ ไอ้ก้าวไอ้ก้าวก้าวแค่นี้ก่อนนะเพื่อนแม่มาแม่มา จ้าแม่
คุยกับใครลูก
อ๋อคุยกับก้าวครับ
ไปะกลับบ้านเดี๋ยวรถติด
เออพอดีว่าเดี๋ยวหนูมีทำรายงานต่อบ้านเพื่อนนะครับแม่
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปส่งบ้านก้าวใช่ไหมลูก
อ๋อใช่ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลำบากแม่ครับหนูโตแล้วครับเดี๋ยวหนูไปพร้อมเพื่อนดีกว่าครับ
อ่ะก็ได้ก็ได้
งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปทำรายงานบ้านก้าวก่อนนะครับ
รายงานแน่นะลูก
รายงานครับแม่
โอเค
ได้ครับงั้นเดี๋ยวหนูรีบไป
โทรหาแม่ด้วยนะถึงไม่ถึงเลิกกี่โมงโทรหาแม่ด้วย
ได้ครับแม่
โอเคลูก
งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปรีบกลับนะครับ
โอเค
รักแม่นะครับ
รายงานแน่นะ มึงมาแม่เสือมึงตีบักนิกี้
เดี๋ยวกูจ่ายตังค์ก่อนเลยนะนะ คุณแม่เหรอ
ครูสุขสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับคุณแม่สวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ มีแน่นอนกับครูสุข มีเรื่องนี้เรื่องใหญ่ด้วยค่ะนี่ครูสุขครูสุขปล่อยให้นักเรียนในชั้นน่ะไปตั้งวงดื่มแอลกอฮอล์จัดปาร์ตี้อย่างนี้ได้ไงคะ
ฮะ ปาร์ตี้มั่วสุมแอลกอฮอล์นี่คุณแม่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
เอามาจากไหนไม่ต้องรู้คุณแม่ได้ยินนัดหมายกันค่ะจะไปบ้านนายก้าวกันค่ะ
คุณแม่แต่ผมยืนยันนะว่าเด็กห้าทับสองนี่ผมสอนมาดีมากผมบอกตลอดเลยบอกว่าปาร์ตี้สนุกได้โดยไม่ต้องมีแอลกอฮอล์
เอางี้แล้วกันนะคะครูสุขถ้าไม่เชื่อก็ต้องเห็นกับตาไปดูพร้อมกันเลยไหมคะ
ได้คุณแม่ผมมั่นใจผิดห้องหรือเปล่าคุณแม่
โอ้คุณแม่ก็มั่นใจค่ะว่าคุณแม่หูไม่เพี้ยนค่ะ ตอนนี้ครูสุขอยู่ไหนคะ
ครูอยู่หน้าโรงเรียนแม่มาเลยครับรออยู่นี่เลยนี่
รอคุณแม่อยู่ตรงนั้นค่ะคุณแม่อยู่โรงอาหารค่ะ อยู่หน้าร้านเฮียตีเดี๋ยวไปเลยค่ะ โอเคนะคะ
อะไรของเขานะ ผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย
มา
ห้องนี้เหรอฮะ
ห้องนี้แหละค่ะ
มอมเยอะไปหรือเปล่าเพื่อน
โอ้ยมอมเมาหมดแล้วเนี่ย
เมาเมา
ใช่
นั่นดิใช่ใช่
ใครฉีดยาวะเนี่ย
ฉีดยา
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วครู
แม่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 ใจเย็น
ตายแล้วคนเนี้ยเป๊ะเวอร์สมควรมงลงค่ะ
ไม่แรงแต่แพงมากแม่
สิบสิบสิบไม่หักค่ะ แม่
นิกกี้
อีนิกกี้แม่ก็คือแม่ค่ะ
แม่กูมาค่ะ
ฉันไม่ได้มาคนเดียวด้วยฉันมากับครูสุขด้วย
สวัสดีค่ะ
นิกกี้
จ้าสวัสดีครับ
ทำไมทำอย่างนี้กับแม่ลูกไหนบอกว่าทำรายงานไง และนี่อะไรอ่ะมอมเมาคืออะไรอ่ะดื่มกันด้วยเหรอ
ดื่มอะไรคะเราไม่มีสักขวด
แล้วมอมเมาอ่ะคืออะไรมอมเมาอ่ะ
เมาก็คือเมาเมาเมาเอวนางงามนี่ไงคะเนี่ย
ค่ะแม่
อุ้ยแต่ละคน
คือพวกหนูมาดูนางงามกันค่ะครับแม่
แล้วฉีดยงฉีดยาไม่ได้ยิน มันคืออะไรอ่ะ
คือฉีดยามอมอมมันก็คือแบบคือเละคือไม่สวยอะค่ะ
คือฉีดยาเนี่ยหมายความว่าเวลาที่อวยกันเกินนะคะ
อ่ามันเป็นพวกศัพท์ของเวลาคนแบบกระเลยทุยเขาดูนางงามกันนะคะแม่ขา
สรุปไม่มีแอลกอฮอล์นะ
ไม่มี
เป็นยังไงล่ะคุณแม่บอกแล้วไงว่าเด็กของผมเนี่ยผมสอนมาดีเขาไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่รู้เหมือนกันนะมันรวมตัวกันแม่ก็ตกใจแม่ก็กลัวไง ไม่รู้อะดื่มเหล้าดื่มเหล้าแม่ไม่โอเคอยู่แล้วอะ
แม่ขามันไม่มีหรอกค่ะพวกหนูเนี่ยนะคะดูข่าวเนี่ยเมาแล้วขับเนี่ยเกือบทุกวันโอ๊ยหนูไม่อยากเป็นแบบนั้นหรอกค่ะ
จริงค่ะคุณแม่นี่ห้องข้างนะเมื่อวานนะแบบปาร์ตี้กันนะเมากันเละเทะเลยขากลับนะตีสามตีสี่ขับรถชนแบบเสาไฟฟ้าหักไปสามสี่ต้นนะคุณแม่
ป่านนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะคะอยู่ห้อง ซี พี ยู
ไอ ซี ยู
แม่ไม่ต้องห่วงนะเด็กพวกนี้เนี่ยเขารู้ดีเขาเห็นตัวอย่างมาเยอะว่าเมาแล้วมันเป็นยังไงสบายใจได้แม่ไม่มีแอลกอฮอล์
คุณแม่ค่ะกับคุณครูค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเขาสนุกได้โดยที่ไม่มีแอลแล้วค่ะ
เยี่ยมมาก
ไม่ดื่มนะไม่เมานะไม่ปาร์ตี้นะไม่ฉีดนะนางงามนะ
นางงามอย่างเดียวค่ะ
โอเคทำไมไม่บอกแม่ทำไมต้องโกหกด้วยฮะดิกกี้
ก็หนูกลัวแม่จะรู้ว่าหนูเป็น
แม่ไม่รู้มั้งกิฟสีอันขนาดนั้นอ่ะ
โป๊ะนะหมูโป๊ะนะเนี่ย
คุณแม่คุณแม่รู้มานานแล้วเหรอคะ
รู้แต่สามขวบแล้วลูก คนบ้าอะไรชอบตุ๊กตา รถซื้อรถไฟให้ซื้อปืนให้ก็ไม่เอาเอาตุ๊กตาแม่รู้หมดแม่อยากได้ลูกสาว แม่จะได้มีคนช่วยเลือกลิปสติก
อ่ะแม่สบายใจแล้วนะครับ
สบายใจแล้วคุณครู
ถ้าอย่างนั้นผมขอ
อุ้ย คุณสุขจะกลับแล้วเหรอคะเนี่ย
คือครูยังไม่กลับครูจะขอดูนางงามให้เพื่อนด้วยได้ไหมคะ
ดูเลยค่ะ
อย่าบอกนะว่าคุณสุขก็เป็น
รู้กันเท่านี้นะคะ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
ไหนเนี่ย
จับมือ
กูเทิร์นกูเทิร์น
ได้ไหมเนี่ย
รู้เยอะนะคะเนี่ย
ได้ไหมนะครูอินค่ะ
ถึงว่าทำไมใส่เสื้อสีม่วง แน่ก็เป็นชาวเรา แม่คะกรีดทำไมคะพักโฆษณา
ฉันให้เธอนะจ๊ะ อ่า
ไม่เป็นไรอ่ะฉันไม่อยากกินเยอะ
โอ้โหมุกทำไมช่วงเนี้ยกินน้อยจังอ่ะ
ก็ฉันอ้วนขึ้นนะสิฉันต้องรักษาหุ่นนะ
อุ้ยจะรักษาทำไมเราหุ่นสวยขนาดนี้
โอ้ยก็ฉันก็โสดมาตั้งนานแล้วนะสิเดี๋ยวไม่มีคนมาจีบหรอกต้องสวยกว่านี้อีก แกเอาไปกินเลย
เธอรู้ยังฉันเลิกกับก้อยแล้วนะ
นี่เมื่อวานอ่ะแกได้จดงานอาจารย์เพ็ญศรีปะ
ที่เธอได้ยินที่ฉันพูดไปเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินปะ
นิกกี้
ฮะ
ดูครูหาดิครูหาเป็นไรปะทำไมแกดูเครียดๆวะต่อหลอดอะไรยาวขนาดนั้นอะ เขาเขาเป็นไรอะ
เฮ้ยหา มานี่ดิ
เออ เออเมื่อกี้ได้ยินเหมือนที่ครูได้ยินป่ะ
ได้ยินค่ะ
เขาว่าอะไรนะ
เฮ้ยหามานี่ดิ
อ๋องั้นชัดเจนแล้ว
สวัสดีครับครูหา
เออนิกกี้มีเรื่องอะไรอ่ะเรียกเหมือนเพื่อนเล่นเนาะ
หยอกเล่นครับครูนี่โชว์เก่าให้ผู้หญิงดูครับ
เออ อืมเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มุกเขาบอกว่าครูหาหน้าเครียดๆมีอะไรไหมครับเนี่ย
ดูแปลกๆเงี้ยค่ะมัน feeling มันดูแปลกๆ
แต่ครูช่วงนี้จะเครียดนิดนึงนะนิกกี้
เครียดเครียดเรื่องอะไรครับ
เอ้าไหนๆจะพูดไหนๆจะเล่าแล้วนะ
ค่ะ
ครูขอพูดเลย
อืม
คือบ้านครูเนี่ยตอนนี้แมงสาบเนี่ยเหมือนมันย้ายบ้านเข้ามาอยู่กันเลยอ่ะ
ฮะแมงสาบเยอะเลยเหรอคะ
เปิดประตูเข้าบ้านอีก ปกติครูก็ต้องเดินสบายครับ
เดินได้
นี่ครูต้องอย่างนี้นะ
โอ้
มันเต็มบ้านไปหมดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังนี่ขนาดครูนะ ประตูเนี่ยมันมีรูครูปิด มันไปเข้าข้างบน
โห
ครูเลยเลื่อนขึ้นบนเข้าข้างล่างเนี่ย
โอ้โหแสดงว่าเยอะมาก
เขาใช้คำว่ายัวเยี้ยนิกกี้นี่ครูเซ็งมากเลยทำไงได้เนี่ย
แต่ทำไงดีอ่ะ
ครูครับ
อืม
ผมมีวิธีครับครูผมรู้จักร้านครับครูครับ
ร้านร้านอะไรอ่ะ
ร้านขายยาฆ่าแมลงรับรองวันเดียวได้ผล
นิกกี้ได้ผลแน่นะ
ได้ผลไม่ได้ดอกครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ผลยินดีคืนครับ
อืมโอ้โหถ้าพูดงี้ครูก็สบายใจเอางี้นิกกี้ สั่งให้ครูสักขวดได้ไหมเอามาลองสักแกลลอนหนึ่งก่อนสักขวดหนึ่งก่อนเดี๋ยวถ้าดีนะครูจะเพิ่มคะแนนให้เพิ่มจิตวิสัย
จิตวิสัย ได้เลยครับครู
เฮ้ยกี้นี่ดิ
ครับครูหา
น้ำยาเองมันสุดยอดจริงนะครูโรยน้ำยานะวันเดียวเองแมงสาบนี่ตายเรียบเลย
บอกแล้วไงครับ
เออ
ว่าของเป็นดี
เออ สั่งเพิ่มได้ไหมเนี่ย
ไม่มีปัญหา
ดีมากจัดไปลูกเบอร์เดิมไหมโอนเบอร์เดิม
เบอร์เดิมครับครู
ได้ได้ได้
อย่าลืมจิตวิสัยนะ
ไม่พลาดหรอก ฮัลโหล ไอ้นิกกี้
ครับครูสั่งเพิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นิกกี้เดี๋ยวก่อนมันมันไม่ใช่อย่างที่คิดแล้วเนี่ย โอ้โหมันมาเต็มบ้านเลย
อ๋อครูครับเรื่องปกติครับ
ปกติมึงปกติบ้าอะไรเนี่ยไอ้ไอ้นิกกี้
อ้าวครู ปกติถ้าเกิดครูหายไปสักสองสามวันเนี่ยญาติของครูจะไม่ออกมาตามกันเลยเหรอครับ
เออตามใช่
แมลงสาบก็เช่นกัน
มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยเออมึงคืนเงินกูมาเลย
ใครบอกคืนเงินอ่ะ
อ่ะแล้วคืนอะไร
คืนใจไง
คืนใจเรื่องอะไรวะ
เอ้า ก็ตอนแรกครูมาซื้อของผม ครูก็ได้ใจผมแต่ตอนเนี้ยครูไม่ชอบผมก็แค่คืนใจ
ไอ้นิกกี้กูนึกแล้วทำไมขายกูราคาถูกมึงมาด่วนเลยตอนนี้เต็มบ้านกูหมดแล้วเนี่ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
ดาวนาเม็ก
ฮะ
ดาวนาเม็ก
โอ้โห กูนึกแล้วทำไมมึงขายราคาถูกดาวนาเม็กนาเม็กป้ามึงสิเอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห
อุ้ย อุ้ยเนอะอุ้ยมึงยิ้มนะ เนี่ยมึงยิ้มนะ ไม่ยิ้มเนอะ เออไม่งงเนอะ
เติ้ล เติ้ลเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เออ
มุงอะไรกันว่ามีคนเป็นลมเหรอวะ
แรงตาย
ได้นะเพื่อนว่าปลื้มเพื่อนรัก
ไม่ใช่แรงตาย
อันนี้แรงตายอยู่ถ้ามามุ่งแร่ไร
ก็กูบอกว่าแรงตาย
ถ้ากูแรงตายอยู่กูถ้ามามุ่งแร่ไร
หมายมึงแรงตายแรงตาย
กูแรงตายอยู่
ก็กูบอกว่าแรงตาย
มันเรื่องมึงควรสตีนกู
ไม่ใช่กูไม่ได้กวนส้นตีนมึงกูบอกว่าแรงตาย
กูแรกอยู่นี่มึงควรตีนกูได้เติ้ล
มึงไปดูเองไป
ดูเองก็ได้วะรับ ชัดเลยแรงตาย
กูบอกแล้วกูพันพื้นแล้วมึงบัดไม่รู้เรื่องแล้ว
เพื่อนถ้าไม่เพิ่มมาละอีแรงตายกูได้รู้
มันยาวเพื่อนกูพูดยาวไม่ได้กูเหนื่อย
มันจะเหนื่อยยังไงวะ
ให้กูลองพูดไหมล่ะ
ลองสิ
อีแรงตาย กูหอบมันเนี่ยกูจะเป็นลมเฮ้ยใครมียาพ่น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 อะไรวะ
เอ้ยน่ะโทรศัพท์กูโทรศัพท์กู
ถ้าคนอื่นก็ได้ อะไรตาย
แรงตาย
ใช่ไหมแรงตายลองพูดอีแรงตายดิ
อีแรงตาย
เฮ้ย จริงเหรอวะเจ็บ อะไรตาย
แรงตาย
ลองอีแรงตายดิ
อีแรงตายโอ้โห
เฮ้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า